ฮัจจิ้ว ฮัจจิ้ว ฮัจจิ้วโอ้ยเด็กๆจ๋า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยคุณครูฟ้าก็เลยเป็นหวัด ฮัจจิ้ววันก่อนคุณครูฟ้าไปเดินตากฝนมา เด็กๆอย่าลืมไปไหนมาไหนกางร่มไปด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นหวัดเหมือนคุณครูฟ้า ฮัจจิ้ว ฮัจจิ้วเดี๋ยวคุณครูฟ้าขอไปทานยาก่อนนะคะ ฮัจจิ้ว ทานยาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็หายจากอาการหวัดเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะเดี๋ยวเราจะป่วยนะคะ วันนี้คุณครูฟ้าเป็นหวัดใช่ไหมคะ หวัดเกี่ยวอะไรกับสระของเราในวันนี้ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะเรียนสระใหม่ก็คือสระอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้นวางอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้น แต่ เมื่อสระอะมีตัวสะกดสระอะ จะ เปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศที่ไปวางอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นเหมือนกับคำว่าวัดว่าวัด หอวออะดอวัดแต่จริงๆแล้วมันคือสระอาแต่เวลาเขียนมันคือไม้หันอากาศนะคะสระอาจะเป็นสองตัวคู่กันอยู่ข้างหลังพยัญชนะเราไปดูวิธีการเขียนสระอะแล้วก็วิธีการประสมสระอะ แบบไม่มีตัวสะกดกันก่อนเลยค่ะไปเลย
ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมสระอะ กะ มาจาก กอไก่ ประสม สระอะ อ่านว่า กอ อะ กะ คะ มาจาก คอควาย ประสม สระอะ อ่านว่า คอ อะ คะ นะ มาจาก นอหนู ประสม สระอะ อ่านว่า นอ อะ นะ ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำที่ประสมสระอะ ดะ ยะ พะ ระ หะ มะระ
รู้จักวิธีการเขียนแล้วก็วิธีการออกเสียงสระอะแบบไม่มีตัวสะกดกันไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูฟ้าจะมาสอนวิธีการสะกด คำที่ผสมกับสระอะแล้วมีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกด จะวางอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น เอ้า แล้วสระอะ ก็อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น แล้วสระอะหายไปไหนคะ สระอะ จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศค่ะ สระอะความจริงแล้วจะวางอยู่ข้างหลังพยัญชนะใช่ไหมคะ เมื่อสระอะมีตัวสะกด ก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศ สระอะมีสองตัว อีกตัวหนึ่งโดนเบียด อีกตัวหนึ่งโดนเบียดแล้วก็น้อยใจ หนีหายไปเลยค่ะ ส่วนสระอะอีกตัวหนึ่งก็ไม่หนีไปไหน หนีขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะต้น กลายเป็นไม้หันอากาศค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ จากภาพคือภาพอะไรคะ อ้าวฟันใช่ไหมคะ ฟันนักเรียนสะกดคำว่าฟันพร้อมๆกับคุณครูฟ้าค่ะ ฟอ อะ นอ ฟัน อ่าเห็นไหมคะ เวลาเขียนเป็นไม้หันอากาศตัวเดียว แต่เวลาสะกดเราสะกดว่าอะ ฟอ อะ นอ ฟันอ่าพอสระอะมีตัวสะกดสระอะหนึ่งตัวหนีหายไปเลยอีกสระอะอีกหนึ่งตัวกลายเป็นไม้หันอากาศอยู่ด้านบนพยัญชนะต้น บลูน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 คำว่าอะไรคะ ขอ อะ บอ ขับ อีกครั้งค่ะขอ อะ บอ ขับ คำว่าขับผสมสระอะเหมือนกัน แล้วก็มีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ บอใบไม้เป็นตัวสะกดปุ๊บสระอะก็เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศไปอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นแล้วมีตัวสะกดเข้ามาแทนที่ค่ะ คำนี้เด็กๆหลายคนไม่ชอบเลยคือคำว่าอะไรคะ พอ อะ กอ ผักอ้าวพออะกอผักใครไม่ชอบทานผักยกสองมือคุณครูฟ้าชอบทานผักนะคะผักมีประโยชน์ คำว่าผักมีตัวผอผึ้งเป็นพยัญชนะต้นผสมสระอะ แล้วก็มีกอไก่เป็นตัวสะกดกอไก่เป็นตัวสะกด สระอะก็เลยหนีหายกลายเป็นไม้หันอากาศค่ะ เสียงจิ๊บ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 ดังอยู่ที่ไหนนะ อยู่บนต้นไม้ อะไรเอ่ยอยู่บนต้นไม้ ลูกนกใช่ไหมคะ ลูกนกจะต้องอาศัยอยู่ใน รังอ่าสะกดคำว่ารังพร้อมๆกันค่ะรอ อะ งอ รังรอเรือเป็นพยัญชนะต้นผสมด้วยสระอะแล้วมีงองูเป็นตัวสะกด สระอะเมื่อมีเจอกับตัวสะกดคือตัวงองูสระอะก็เปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศไปอยู่บนรอเรือเลยใช่ไหมคะสะกดอีกครั้งค่ะรออะ งอ คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะจากภาพคือภาพอะไรนะ เด็กนักเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนคำว่านัก มาจากสะกดคำว่านักค่ะนอ อะ กอ นักรอเอียนอเรียนนักเรียน คำว่านักนอหนูผสมกับสระอะแล้วมีกอไก่เป็นตัวสะกดสระอะเมื่อเจอตัวสะกดก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการเรียนสระอะในวัน นี้กับคุณครูฟ้านะคะ สรุปง่ายๆก็คือสระอะเป็นสระเสียงสั้น วางอยู่ข้างหลังของพยัญชนะต้น แต่เมื่อสระอะเจอกับตัวสะกด สระอะก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศ แล้วไปวางอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นแทนนะคะ สระอะยากไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเด็กนักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆ เด็กนักเรียนก็จะจำได้ค่ะ วันนี้คุณครูฟ้า ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ